ปลากระแยงครับ ปลากระแยง ปลากุ้งก็มีครับ กุ้ง โอ้ กุ้งตัวใหญ่นะครับนี่ครับ กุ้งฝอยบ้านเฮาแหละครับ แต่ว่าตัวใหญ่ครับนี่ครับ มีอยู่บ่หลายตัวครับ พอดีหมกครับปลา สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ข้างหนองกุดข่านะครับเนาะ นี่ครับ อันนั้นท้ายครับ ท้ายหนองกุดข่าครับ นี่ครับ น้ำกำลังไหลแล้วครับ นี่ก็เป็นน้ำแก่งน้ำหลากนะครับเนาะ มื้อนี้ก็จะพามาหาเบิ่งเขาเจ้าหาปูหาปลาคือเก่าครับ ครับ เมื่อกี้เห็นอยู่สองสามเจ้าครับ พู้นอยู่ไกลนะครับ ท่านได้ขึ้นมานะครับเนาะ ใส่ด่างใส่มองกัน เดี๋ยวก็จะไปพาไปเบิ่งกันครับ ครับ ไปกันเลยครับ รอเบิ่งเลยครับ อันนี้ครับ นี่ก็จะจอดรถเลยนี่ครับ มีสองจอดนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน กำลังขึ้นมาครับ นี่ครับ คุณครับ เนี่ยเราย่างขึ้นมาแล้วครับ ครับ ของมาว่า รอเบิ่งกันครับว่าสิได้ปลาบ่เนาะ ใส่หยังด่าง ไอ้ใส่ด่างบ่ใหญ่ ใส่ด่างใส่มองเหรอวะ ได้ปะ นี่ เอาครับ มาเบิ่งปลาแล้วพ่อใหญ่นะครับ
โอ้ อุปกรณ์การหลอกลวงมันคือจังเยอะแยะแต่ว่า
<laughs>
หลอกลวงเด้แนวนี้ บ่มีแนวกินเนาะ
ปลางามอยู่เลย ปลาขาวครับ ปลาขาว ปลาลด ปลากระแยงนะครับเนาะ หลากปลา ร่วมปลา ปลาร่วม
<laughs> ปลาร่วม
ปลาน้ำหลากบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ <laughs> ลงไปเลิกไว้ <laughs> โทรศัพท์นี่ตกน้ำ
เอามันวางไว้ที่ตัว มึงทำงานอยู่นี่เด้อ กูสิไปทำงานของกู
<laughs> จักเส้นนั่นด่าง ใส่จักเส้น
สาม
3 เส้นครับ
ที่เด้อ แล้วมันมีปลา
นะ ด่าง 3 เส้นครับเนี่ย ด่าง 3 เส้นครับพ่อแม่น <laughs> ด่างครับ นี่มีตัวงามเดี๋ยวกลับบ้านละ เอามาได้แล้วเนี่ย มันบ่เป็นตมหลายปานใด กลับบ้านแล้วว่าซั่นครับนี่ กลับบ้านแล้วนะครับเนาะ ไปปลาแล้วนะครับ ยังอยู่ผู้หนึ่งครับนะครับ กำลังยาม อ่างยามมองอยู่ครับ น้ำก็จะไหลนะครับ บ่กล้าลงไปนะครับเนาะ โอ้ ยานล่มเนาะ ถ้าพี่ว่าน้องลงไปเบิ่งกัน เสียว เอาครับ รอเบิ่งอยู่นี่แหล้วครับ เอาครับ มาเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งครับ นี่ครับ เพิ่งขึ้นมานะครับเนาะ อันนี้ก็ใส่ด่างใส่มองครับ คือกันครับ เอามาเบิ่งปลาครับ ตอนนี้ก็ได้หลายอยู่ครับนี่ ของใหญ่ๆ เกือบเครื่องของหมดแล้วนี่ ด่างจักเส้นนี่
3 เส้น 5 2 เส้น 2 เส้น
ด่าง 2 เส้นครับ ด่าง 3 เส้น 5 เลยครับ ปลาขาวครับ กำลังโตงามๆ เลยครับ ปลาน้ำหลากนะครับ ปลาน้ำหลาก น้ำแกงครับ นี่ปลาบูก็มีนะครับ นี่ครับ บูครับ บูปลาลดครับ ปลาลดครับ ปลาลดครับ พอดีปิ้งครับ ปลาลดนี่ ปลาลด ปลากระแยง ปลาขาวครับ ปลาเสี่ยมหรือปลานางครับ นี่ครับ มีปลารวมครับ หลายปลาครับ นี่ครับ ปลาหมอ ปลาหมอ ปลาเข็งบ้านเฮาก็มีครับ นี่ก็อยู่เขตของบ้านกุดข่านะครับ อ้อมๆ กับหนองกุดข่านะครับเนาะ ที่เขาเคยถ่ายลงปลาครับ ปลาก็หลายอยู่ครับ นี่ครับ มีคนใส่หลายอยู่ทางนี้
นี่เหรอ
เนี่ย
ใส่ผู้เดียว
เออ ใส่ผู้เดียวดิ เอาผู้เดียวแขนๆ นะ <laughs> ด่าง 3 เส้น 5 ครับ ด่าง 2 เส้นใช่ไหม ได้หลายเติบอยู่ครับ นี่ครับ วิถีชีวิตบ้านๆ ครับ หาอยู่หากินบ้านเฮาครับ พาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตคือเก่าเลยครับ ตามวิถีชนบท วิถีชุมชนนะครับเด้อ ครับ เดี๋ยวกลับไปเบิ่งอีกหม่องเก่าครับ ที่เฮาพาลงเบิ่งทีแรกครับ ครับ ไปกันครับ ครับ มาเบิ่งเจ้าหนึ่งนี่ครับ ขึ้นมาครับเนาะ อันนี้ปลาหยังครับนี่ ใส่มองใส่ด่าง นี่ครับ เจ้าหนึ่ง โอ้ ของนี้ก็ปลางามครับ เจ้านี้ครับ
สะดุ้งก็บ่ถืก
<laughs> สะดุ้งก็บ่ถืก ปลาครับ ปลาลด ปลาลด ปลาขาว ปลาขาวเจ้านี่ตัวใหญ่ครับนี่ครับ ตัวใหญ่ๆ เลยครับ ขึ้นมาใหม่ครับ นี่ปลากระแยงครับ ปลากระแยง ปลากุ้งก็มีครับ กุ้ง โอ้ กุ้งตัวใหญ่นะครับนี่ครับ กุ้งฝอยบ้านเราแหละครับ แต่ว่าตัวใหญ่ครับนี่ครับ มีอยู่บ่หลายตัวครับ พอดีหมกครับปลา ด่างจักเส้นครับนี่
ใช้ด่าง 3 เส้น
ใช้ด่าง 3 เส้น 3.5 เส้นบ่ อยู่ข้างใต้บางหนึ่งบ่ มันเจ้าอยู่บ่ ว่ามันพญาพันธุ์นั่น รถสีเขียวนี่
พญาพันธุ์โอ้ขึ้นมาพร้อมกัน
เด้
กลับแล้ว
เออ ลงดักกุ้ง หาปลาครับ หาอยู่หากินแบบที่บ้านเฮาครับ ปลาด่างปลามองครับ พอดีหมก พอดีนี่เนาะ ปลาขาว พอดีปิ้ง ตัวงามปลาขาว เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับเด้อ ขอลาด้วยภาพปลาขาวตัวงามๆ ครับ มื้อนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็ติดตามครับช่องวิถีชุมชนด้วยนะครับ สวัสดีครับ